เรื่องที่จะเล่านั้นเป็นเรื่องของคุณน้อยที่ส่งเข้ามา ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้ว เป็นเรื่องราวความรักของพี่สาวและน้องสาวคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นญาติกับคุณน้อย เธอเองจะขอใช้นามสมมุติทั้งหมดในการเล่าเรื่องนี้นะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่า จอยกับเจนนั้นเป็นพี่น้องที่สนิทและรักกันมาก ทั้งคู่เติบโตมาด้วยกันและไม่เคยจะแยกกันอยู่เลย แม้กระทั่งเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย เจนที่เป็นน้องก็ได้เข้ามาสอบและเรียนที่เดียวกับพี่จอย และทั้งคู่ก็พักอาศัยอยู่ที่หอพักเดียวกัน พี่จอยนั้นถึงจะเข้ามาเรียนก่อนเจนได้หลายปีแล้ว แต่ก็ยังเรียนไม่จบ เพราะมีการย้ายคณะและย้ายสาขา จึงทำให้เรียนล่าช้าไป และเรียนในชั้นปีที่ไล่ๆกับเจนที่เป็นน้องสองพี่น้องนั้นอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างดีมาตลอด จนกระทั่งพี่จอยเริ่มมีแฟน และเริ่มที่จะต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น เจน วันนี้ออกไปนอนกับเพื่อนได้ไหม พี่จะพาเพื่อนมาที่ห้อง เจนที่เป็นน้องก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไง แต่พอบ่อยๆเข้า ด้วยความที่เกรงใจเพื่อน ก็เลยเริ่มจะไม่พอใจขึ้นมาบ้างไม่ได้ วันนี้เพื่อนไม่อยู่ หลังจากปฏิเสธออกไป ท่าทางของพี่จอยก็ไม่พอใจเหมือนกัน เลยเริ่มมีปากเสียงกัน จนเพื่อนของพี่จอย หรือถ้าจะให้เรียกกันตรงๆ ก็คงจะต้องเรียกว่าแฟน ได้มาถึง ด้วยความที่พี่จอยเองก็ไม่พอใจ และนึกอยากจะประชด ก็เลยชวนปอน แฟนของตัวเองที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่อยู่ต่างคณะ เข้ามานั่งเล่นพูดคุยกันในห้องอย่างสนุกสนาน แบบที่ไม่แคร์สายตาใคร อีกทั้งยังมีการกระทำที่มากกว่าการพูดคุยอีกด้วยทำให้เจนเริ่มรู้สึกอึดอัด เลยตัดสินใจส่งข้อความไปหาเพื่อนของตัวเอง ว่าคืนนี้จะขอไปนอนด้วย แต่เพื่อนก็ส่งข้อความกลับมา ว่าวันนี้ไม่ได้กลับห้องเลยทำให้เจนไม่มีที่ไป พี่จอยเริ่มประชดเจนหนักมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายเจนเองก็ทนไม่ไหว จึงหยิบของส่วนตัวของตัวเองออกไปจากห้อง เพราะทนดูสิ่งที่พี่สาวของตัวเองทำไม่ได้ เจนโทรไปร้องไห้กับพ่อและแม่ ซึ่งหลังจากวางสายไปได้ไม่นานพี่จอยก็โทรเข้ามาและบอกให้เจนกลับไปที่ห้อง เพราะแฟนของเธอได้กลับไปแล้ว เจนจึงเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง แต่เมื่อไปถึง เจนกลับยังเห็นปอนอยู่ที่ห้อง ทำให้เจนโมโหขึ้นมาอีกครั้ง และถามพี่จอยออกไปตรงๆว่าทำไมถึงทำแบบนี้ พี่จอยไม่ได้ตอบอะไร และปอนที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ตรงริมระเบียงก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับยิ้มให้เจน ปอนไปก่อนนะจอย ถึงห้องแล้วเดี๋ยวโทรหา พี่ไปก่อนนะเจน เจนที่ได้ยินปอนพูดแบบนั้นก็รู้สึกผิดขึ้นมาแต่ก็ไม่พูดอะไร ก่อนจะได้ยินเสียงพี่จอยถอนหายใจออกมาอย่างแรง และทั้งคู่ก็เริ่มมีปากเสียงกันอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เจนเป็นคนเริ่มก่อน และมันก็ลงเอยด้วยการที่ทำให้ทั้งสองคนไม่คุยกันอีกเลยหลายวัน จนอาทิตย์กว่าๆผ่านไป พี่จอยต้องเดินทางไปทำงานกลุ่มที่ต่างจังหวัดกับเพื่อนๆ ทำให้เจนได้อยู่ห้องคนเดียวอย่างสบายใจ เจนที่กำลังนั่งอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่ พอเดินไปเปิดประตูก็เห็นว่าเป็นปอนที่ยืนอยู่หน้าห้อง พี่จอยไปต่างจังหวัด พี่ปอนมีอะไรหรือเปล่าคะ ปอนบอกกับเจนแต่เพียงว่าเขามาหาของที่ลืมเอาไว้ เจนจึงได้ยอมให้ปอนเข้ามา แต่ท่าทางของปอนนั้นก็ดูแปลกๆไป อีกทั้งยังพูดจาลามกกับเจนอีกด้วย ตัวของเจนเองนั้นรู้ดี ว่านี่เป็นแผนของปอนที่พยายามจะเข้าหาตัวเอง และด้วยความที่ยังไม่พอใจพี่สาวอยู่ ก็เลยนึกอยากลองเล่นด้วยกับปอน จนกระทั่งเกินเลยกันภายในเวลาอันรวดเร็ว และปอนก็นอนค้างอยู่ที่ห้องหลายวัน จนกระทั่งพี่จอยกลับมา ซึ่งพี่จอยก็ไม่ได้รู้เลยว่าปอนแอบมานอนค้างที่ห้องกับน้องสาวของตัวเอง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไป คือปอนกลับมาหาพี่จอยบ่อยมากขึ้น หลายครั้งที่มาหาโดยที่ไม่บอกและอยู่ในห้องกับน้องสาวของตัวเองแบบสองต่อสองอยู่บ่อยครั้ง พี่จอยจึงเริ่มระแคะระคายอยู่บ้าง แต่ก็ไม่อยากจะคิด ว่าน้องสาวกับแฟนของตัวเองจะทำอย่างนั้นได้ลง แต่เพราะสงสัยเธอจึงต้องไขความสงสัยนั้น พี่จอยจึงตัดสินใจ ที่จะปล่อยให้ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันตามลำพังในช่วงเวลาที่ตัวเองไม่อยู่ แต่จริงๆแล้วก็คอยแอบดูอยู่ไม่ห่าง และก็เป็นอย่างที่เธอคิด ทำให้เธอตัดสินใจที่จะคุยกับทั้งสองคนแบบตรงไปตรงมา ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือปอนเลือกเจนน้องสาวของเธอเอง ทั้งๆที่เพิ่งจะรู้จักกัน พี่จอยเสียใจเป็นอย่างมาก เลยตัดสินใจที่จะย้ายออกจากห้องไป เป็นเวลาเดือนกว่าๆที่พี่จอยและเจนไม่ได้คุยกัน จนกลางดึกคืนหนึ่ง พี่ปอนโทรมาหาจอย ซึ่งทีแรกเธอชั่งใจอยู่นานว่าจะรับดีหรือไม่ แต่ปอนก็ยังโทรมาหาไม่ยอมหยุด เธอจึงตัดสินใจรับสาย จอย เจนอยู่กับจอยไหม ไม่อยู่อ่ะ นั่นเป็นคำถามที่จอยตอบออกไปแบบไม่ต้องคิด และปลายสายก็เงียบ จนกระทั่งเธอได้ยินเสียงของปอนร้องไห้ออกมา พี่จอยถามปอนออกไป ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงได้รู้ว่าเจนนั้น ไม่ยอมติดต่อหรือเจอกับปอนเลย และดูเหมือนว่าเจนน่าจะมีคนใหม่แล้วด้วย พี่จอยที่ได้ยินเรื่องจากปอนก็รับปากออกไป ว่าจะลองคุยกับน้องให้ แต่ตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไง สุดท้ายก็เลยต้องยอมแบกหน้ากลับไปหาน้องของตัวเอง เมื่อไปถึงที่ห้อง ซึ่งเธอก็ยังถือกุญแจอีกอันอยู่ เลยไขประตูเข้าไปโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวหรือเคาะห้องก่อน ก็ได้เห็นน้องสาวนอนอยู่บนเตียงกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเธอเองก็ไม่เคยรู้จัก พี่จอย จะมาทำไมไม่บอกก่อน เจนตะโกนออกมาเสียงดัง ก่อนที่ผู้ชายที่นอนอยู่ข้างๆจะตื่นขึ้นมาด้วยท่าทางตกใจเช่นกัน เจนบอกให้ผู้ชายคนนั้นกลับไปก่อน และเธอกับพี่สาวก็เริ่มคุยกันอีกครั้ง จนกระทั่งเจน น้องสาวที่ไม่คิดว่าจะทำตัวเหลวไหลได้ขนาดนี้ได้พูดออกมาว่าเธอเบื่อปอนแล้ว และที่สำคัญตอนนี้เธอก็มีใหม่แล้วด้วย พี่จอยไม่รู้จะพูดอย่างไร เมื่อโทรหาปอนก็เลยบอกความจริงออกไป และเสียงปลายสายของปอน ก็เป็นเสียงร้องไห้ออกมาเสียงดัง และทิ้งท้ายว่าเขาจะฆ่าตัวตายหากเจนไม่ยอมกลับมาคืนดีด้วย พี่จอยได้แต่คิดแล้วก็สงสัย ว่าทำไมปอนถึงได้รักเจนมากขนาดนั้น ไม่กี่วันหลังจากนั้น เพื่อนของปอนก็โทรมาหาพี่จอย และบอกกับพี่จอยว่าปอนนั้นได้กระโดดตึกที่หอพักลงมาเพื่อฆ่าตัวตาย พี่จอยรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าปอนจะทำอย่างนั้นจริงๆและพี่จอยก็ได้ไปร่วมงานศพของปอนด้วยเช่นกัน ก่อนที่จะกลับมาเจอน้องสาวของตัวเองในสภาพที่โทรมอย่างเห็นได้ชัด พี่จอยพยายามจะคุยกับเจนแต่เจนก็หนีและไม่ยอมคุยด้วย พี่จอยเลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อกับแม่ของตัวเองฟัง แต่ก็ไม่ได้เล่าว่าเจนทำอะไรเอาไว้บ้าง พ่อกับแม่ก็ได้แต่ฝากฝังให้ดูแลน้องสาว และพี่จอยก็ทำได้แค่รับปากไป เพราะตอนนี้แม้แต่จะคุยกันก็ยังยากเลย ช่วงเย็นของวันหนึ่ง พี่จอยก็ได้รับสายจากเจนแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน เจนบอกให้พี่จอยไปหาที่ห้อง เพราะมีเรื่องบางอย่างที่อยากจะคุยด้วย พี่จอยไปหาเจนตามที่บอก ก่อนจะเคาะประตูห้องแล้วไม่ได้ยินเสียงตอบรับใดๆ เลยถือวิสาสะไขกุญแจเข้าไปในห้องเอง อ้าวพี่จอย กินอะไรมาหรือยัง เสียงเจนพูดขึ้นทันทีที่พี่จอยเปิดประตูเข้ามา ซึ่งเจนก็เพิ่งจะเดินออกมาจากห้องน้ำพอดี พี่จอยบอกออกไปว่ากินมาแล้ว และมีเรื่องอะไรจะคุยก็ให้รีบคุยมา เจนนั่งลงที่ปลายเตียงของตัวเองก่อนจะไอออกมาเล็กน้อย ไม่สบายเหรอ <coughs> อืม ใช่ เจนเจ็บคอนิดหน่อย หลังจากนั้นทั้งสองก็เงียบกันไปสักพัก จนเจนเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาขึ้นก่อน เจนเริ่มเล่าเรื่องทุกอย่างตั้งแต่ต้นให้กับพี่จอยฟัง ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้คิดอะไรกับปอนเลย แต่ที่ยอมนอนกับปอนก็เพื่อหวังจะเอาคืนพี่จอยที่ทำไม่ดีกับตัวเอง แต่พอเรื่องราวมันเกิดขึ้น ปอนก็ตีตัวออกห่าง และบอกกับตัวเองว่าไม่มีทางจะมาคบกับเจนได้ เพราะคบกับพี่จอยอยู่แล้ว และที่เกินเลยไปนั้นก็เป็นการสมยอมทั้งสองฝ่าย และขออย่าให้เจนทำเป็นเรื่องใหญ่ เพราะไม่อยากจะมีปัญหากับพี่จอย คำพูดของปอนทำให้เจนโกรธมากกว่าเดิม และยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ที่มีความรู้สึกให้กับปอนไปแล้วแต่ปอนกลับไม่รับ ทำให้เจนคิดหาทางเอาคืนปอน วันนั้นที่ปอนมาหาพี่จอยที่ห้อง เจนจึงวางแผนที่จะให้ปอนได้ดื่มน้ำผสมเลือดประจำเดือนของตัวเอง โดยที่ก่อนหน้านั้นเจนได้ลองหาข้อมูลและคิดจะทำคุณไสยใส่ปอนอยู่แล้ว เพราะโกรธมากจนเรียกว่าเป็นความแค้นเลยก็ว่าได้ พอผสมเลือดประจำเดือนลงไปในน้ำอัดลมให้ปอนดื่มครั้งแรก ซึ่งเป็นความตั้งใจ ประกอบกับตอนที่ผสมเลือดลงไป เธอก็พูดอยู่ในใจตลอด โดยที่คิดว่ามันจะต้องเหมือนกับในหนังที่เคยดู ว่าให้ปอนรักปอนหลง แล้วมันก็เริ่มมีอาการให้เห็น แต่ก็ยังไม่มากพอ เธอจึงตัดสินใจไปหาอาจารย์ทำคุณไสยอย่างจริงจัง หลังจากนั้น ก็ผสมเลือดประจำเดือนให้ปอนดื่มอยู่บ่อยครั้ง จนปอนหลงเจนอย่างโงหัวไม่ขึ้น เจนยังสารภาพอีกด้วย ว่าบางครั้งที่เผลอๆกินข้าวด้วยกัน ก็มีบ้างที่พี่จอยอาจจะได้กินไปด้วย ได้ฟังมาถึงตรงนี้ พี่จอยก็รู้สึกผะอืดผะอมขึ้นมาและอยากจะเข้าห้องน้ำ แต่เจนก็บอกกับพี่จอยว่าห้องน้ำเสีย ที่เธอเข้าไปเมื่อกี้ก็เพราะเข้าไปดูห้องน้ำมา ซึ่งบอกกับทางช่างไปแล้ว และเขาก็น่าจะมาทำในวันพรุ่งนี้ พี่จอยเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะขอไปสูดอากาศที่ระเบียงสักครู่ หรือถ้าจะให้พูดตรงๆก็เหมือนออกมายืนทำใจยอมรับกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น พี่จอยเองก็ไม่เคยคิดว่าเจนน้องของเธอเองจะกล้าทำอะไรถึงขนาดนี้ ดีขึ้นหรือยังพี่จอย พี่จอยสะดุ้งทันทีที่เห็นว่าเจนมายืนอยู่ด้านหลัง ก่อนจะบอกให้เจนออกมาคุยกันที่ระเบียง แต่เจนก็บอกว่าให้กลับมาคุยกันข้างในเย็นๆดีกว่า พี่จอยถอนหายใจอย่างแรงก่อนจะกลับเข้าห้องไปเหมือนเดิม เจนเริ่มเล่าต่อว่าหลังจากที่ปอนเลิกกับพี่จอย และพี่จอยก็ย้ายออกจากห้องไปแล้ว ปอนก็มาหาเจนอยู่บ่อยๆและเริ่มมีอาการหึงหวงเกินเหตุ จนตัวเองเริ่มทนไม่ไหวและขอเลิก แต่ปอนกลับไม่ยอมเลิก เจนก็เลยมีคนใหม่เพื่อให้ปอนยอมตัดใจ และมันก็ไม่ง่ายอย่างนั้น จนมารู้ว่าปอนฆ่าตัวตายเพราะตัวเองก็รู้สึกเสียใจมาก และปอนก็มาหาแทบจะทุกคืน ทำให้นอนไม่ค่อยจะหลับ ปอนมาหาเจนตลอดเลย มานอนข้างๆบ้าง มาร้องไห้ให้ฟังบ้าง อย่างเมื่อคืนนี้ก็มาร้องไห้ แล้วก็บอกว่าจะพาเจนไปอยู่ด้วย เจนเริ่มร้องไห้ ทำให้พี่จอยสงสาร ก่อนจะบอกกับเจนว่าอย่าคิดมากอะไร และให้เจนพักผ่อนไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยออกไปทำบุญให้กับปอนด้วยกัน เจนยังคงมีอาการไออยู่ตลอดเวลาและบอกกับพี่จอยว่าปวดท้อง พี่จอยเลยเอาถุงน้ำร้อนมาประคบให้ที่ท้อง และอยู่รอจนกว่าเจนจะหลับไป พี่จอย เจเจนขอโทษ พี่จอยให้อภัยเจนได้ไหม พี่จอยไม่ได้ตอบอะไรออกไป เพียงแต่พยักหน้ารับ ไม่นานเจนก็หลับไป คงเพราะมีไข้ด้วย พี่จอยเองที่นอนเล่นอยู่ข้างๆน้องสาว ด้วยความเพลียจากที่เรียนหนักมาทั้งวันก็ผล็อยหลับไปเช่นกัน ช่วงเช้าที่พี่จอยตื่นขึ้นมา สายตาก็ยังปรับได้ไม่ดีนัก ก็เห็นเจนเดินเข้าห้องน้ำไป และพี่จอยก็นอนหลับต่อไปอีกเล็กน้อย ก่อนจะรู้สึกตัวอีกครั้งก็สายมากแล้ว พี่จอยลุกขึ้นนั่งบนเตียง แล้วมองไปรอบๆห้อง ก็ไม่เห็นเจน เลยคิดว่าเจนน่าจะเข้าห้องน้ำอยู่ เลยลุกไปที่ห้องน้ำ เจน เจน อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ไม่มีเสียงใดๆตอบรับ พี่จอยจึงจับลูกบิดประตู ซึ่งไม่ได้ล็อกเอาไว้ แต่เมื่อพอจะดันประตูเข้าไป กลับรู้สึกหนักๆเลยพยายามดันด้วยแรงที่มี ก่อนจะมีกลิ่นเหม็นคาวคลุ้งออกมาจากห้องน้ำ พี่จอยบอกว่าตอนที่ได้กลิ่นนั้น ก็แทบจะอ้วกออกมาเลยทีเดียว แต่พอดันจนสุดแรงก็ต้องตกใจมากกว่า เพราะสิ่งที่ดันประตูเอาไว้ก็คือเจน เจนใช้เชือกขึงคอตัวเองอย่างแรงกับลูกบิดประตูเพื่อผูกคอตาย และมีเลือดไหลออกมาอย่างมากที่บริเวณหว่างขา พี่เจนตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่กรีดและร้องไห้ออกมา พอได้สติก็รีบเข้าไปแกะเชือก แต่คอของน้องสาวตัวเองก็ร่วงพับลงมา บอกให้รู้ว่าร่างนี้ไร้วิญญาณแล้ว เจนได้ผูกคอตายจากไปตั้งแต่เมื่อวาน และที่พื้นซึ่งเต็มไปด้วยเลือดนั้น ก็มาจากการที่เจนทำแท้ง เพราะท้องกับผู้ชายอีกคนซึ่งไม่ยอมรับลูกในท้องของเจน พี่จอยได้รู้เรื่องทั้งหมด ก็ตอนที่ได้นำศพไปที่โรงพยาบาล ถึงแม้จะเสียใจมาก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวที่เจนมาหาในตอนนั้น และรู้ดีว่าน้องสาวของตัวเอง คงรู้สึกสำนึกผิด ถึงแม้จะสายไปแล้วก็ตาม แต่พี่จอยก็ได้พูดบอกออกไป ในวันที่วางดอกไม้จันทร์ว่าเธอได้ให้อภัยเจนแล้ว และขอให้เจนไปสู่ภพภูมิที่ดี